สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ NN Super grains นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ เข้ามามีความสุขร่วมกันนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวข่าวดีมาบอกค่ะ ใครนะคะที่กำลังมีปัญหาคันหัวนะคะ หนังศีรษะแห้งนะคะ หรือว่าไปทำสีผมมานี่โอ้โห ผมพังมากผมเสียหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นผมแห้งผมชี้ฟูนะคะ วันนี้หมดปัญหาแน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนผมร่วงเอยผมบางเอยนู่นนี่นั่นเอยเกี่ยวกับปัญหาผมของเรานะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือนี่นะคะก็คือแชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล ของเรานั่นเองค่ะ แชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล นะคะก็คือสารสกัดจากสมุนไพรแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มีแต่สมุนไพรล้วนๆเป็นสมุนไพรต้มสดด้วยนะคะ ต้มสดเลยนะคะ จากหม้อนี่แหละค่ะ ต้มแบบสดๆเลยนะคะ ก็เลยทำมาเป็นแชมพูนะคะ ซึ่งมีแต่สารสกัดจากเขาเรียกว่าสมุนไพรทั้งนั้นเลย มีอะไรบ้างนุ่นจะไม่พูดมากแล้ว มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะก็จะมีใบหมี่นะคะ มีขิง มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีอัญชัน มีใบย่านางนะคะ มีส้มป่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้ง มีน้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็มีใบฝรั่งด้วยค่ะ อันนี้ก็คือสารประกอบส่วนผสมหลักๆของน้องใบหมี่ของเรานะคะ ซึ่งน้องนะคะจะเข้าไปช่วยนะคะทำให้รากรากผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ผมที่เคยชี้ฟู ผมที่เคยเสียนะคะ ก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือลดรังแคนะคะ จริงๆแล้วสาวๆทุกคนนะคะ ไม่อยากมีรังแคกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะเนาะ แล้วก็อยากมีผมที่สวยด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะมีผมที่หอมด้วย ไปไหนมาไหนผมก็หอม ผมก็สวยอย่างนี้ ใส่ชุดสีดำใส่ชุดเข้มๆนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวที่รังแคจะตกเลยนะคะ เพราะว่าน้องนะคะกำจัดเชื้อรากำจัดรังแคลดคันได้อย่างเป็นดีเยี่ยมนะคะ ใครที่อยากสอบถามนู่นนู่นนี่นั่นนะคะ ที่อยากจะมาสอบถามนุ่นนะคะ ก็สามารถทักมาใน Facebook นุ่นได้เลยนะคะ นุ่นพร้อมตอบให้ทุกเวลาเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube นุ่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทั้งเพจนะคะ แล้วก็ Facebook ของนุ่นด้วยค่ะ ฝากน้องใบหมี่และน้องมะกรูดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ